ฮาวเวิร์ด เว็บบ์ประธานของคณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพในอังกฤษ กล่าวว่าทีมงานผู้ตัดสินและ VAR ตัดสินผิดพลาดในจังหวะที่หงส์แดงลิเวอร์พูลไม่ได้ลูกจุดโทษในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่เสมอกับอาร์เซนอล 1-1 เมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยในนัดดังกล่าวมีช็อตที่เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเมื่อโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยิงไปโดนบริเวณแขนของมาร์ติน โอเดการ์ดในกรอบเขตโทษ ซึ่งฝั่งลิเวอร์พูลมองว่าพวกเขาสมควรได้เป็นลูกจุดโทษ แต่ท้ายที่สุดพวกเขาก็ไม่สมหวัง โดยฮาวเวิร์ด เว็บบ์กล่าวระหว่างร่วมรายการที่มาวิเคราะห์การตัดสินจังหวะต่างๆย้อนหลังว่า กรรมการในสนามมองว่าโอเดการ์ดลื่นและแขนก็เหวี่ยงไปทางพื้นตามธรรมชาติ ในอดีตเราเคยคุยเกี่ยวกับเรื่องการใช้แขนช่วย ถ้ามีใครสักคนป้องกันการล้มด้วยการใช้แขน มันจะเป็นการกระทำไปตามธรรมชาติ และนั่นเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างสมเหตุสมผล อย่างไรก็ตามในจังหวะนี้นั้นมันมีจุดที่แตกต่างกันอย่างมากกับกรณีของนักเตะที่ล้มไปตามธรรมชาติ มันไม่ใช่โอเดการ์ดเผลอลื่นล้มลงไปตรงบริเวณของลูกบอลพอดี จริงอยู่ว่าเขาลื่นจนแขนขยับไปด้วย แต่เขามีจังหวะที่ดึงแขนกลับเข้าหาตัวเหมือนกัน และช็อตนั้นบอลมันก็ไปโดนแขนของเขาโดยปริยาย VAR พิจารณาจังหวะนี้และมองว่าโอเดการ์ดพยายามทำให้ตัวเองเหมือนกับตัวเล็กลงด้วยการขยับแขนเข้าหาตัว เรื่องที่ว่าเขาทำไปโดยสัญชาตญาณหรือจงใจที่ทำให้ตัวเองได้เปรียบด้วยการขยับแขนเข้าไปหาบอลน่ะ มันเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆในช็อตนี้ และผลตอบรับที่เราได้ก็ชัดเจนมากๆ หลายคนมองว่าจังหวะนี้ควรจะเป็นลูกจุดโทษ ซึ่งส่วนตัวผมแล้วก็เห็นด้วย ดังนั้นผมคิดว่านี่เป็นจังหวะที่ทีมงานคณะกรรมการ VAR ทำการตัดสินได้ผิดพลาด